วง Income Fund หรือว่า B-INCOME ภายใต้แนวคิดที่ว่าทุกแหล่งรายได้ที่คุณต้องการเราคัดสรรให้ ต้องการรักษาเงินต้น แล้วก็ได้ผลตอบแทนรูปดอกเบี้ยที่รายรับเข้ามาปันผลเข้ามา เป็นการผสมผสานของด้านหลักทรัพย์นะฮะเรียกสินทรัพย์หลากหลายที่ลงตัวพอดีนะครับ 50%ของกองนี้เราจะลงในเรื่องของตราสารหนี้
ครับ
ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
อืม
นะครับแล้วอีก 25%คือลงหุ้นที่ให้ผลตอบแทนในรูปของปันผลที่สูง
ครับ
สม่ำเสมอทั้งในประเทศและต่างประเทศเช่นกัน
อืม
นะครับนอกจากนั้นเราไปลงทุนอีก 25%ในเรื่องของ property fund
ครับ
REIT นะครับแล้วก็ infrastructure fund แล้วทางด้าน REIT เนี่ยก็ไม่เฉพาะเจาะจงว่าจำกัดอยู่ในประเทศไทยเท่านั้น
ครับ
ยังรวมถึงเรื่องของที่ต่างประเทศด้วย หวังผลตอบแทนที่คาดหวังอยากจะได้ 3-4% เราก็มีการออกแบบมาว่าให้มีการรับซื้อหน่วยลงทุนอัตโนมัติ เรียกว่า Auto Redemption ทุกไตรมาสเราก็จะ Auto Redemption นะฮะจากดอกผลจากที่ทางกองทุนนี้ได้รับมา